เคยสงสัยกันไหมครับว่าพรรคการเมืองที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขามีกฎกติกาอะไรควบคุมอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกคู่มือหรือกฎหมายพรรคการเมืองของไทยกันครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ไปจนถึงจุดสิ้นสุดเลย แน่นอนครับว่าการจะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาสักพรรคเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่า เออ เรามีความคิดเหมือนกันนะ มารวมตัวกันแล้วก็จบ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ มันมีขั้นตอนตามกฎหมายที่ต้องทำให้ถูกต้องเป๊ะๆเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง และนี่ก็คือภาพรวม ห้า ขั้นตอนหลักที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ตั้งแต่การก่อตั้ง การบริหารพรรค การเลือกตัวแทนลงสมัคร เรื่องเงินเรืองทองทองที่สำคัญมาก และสุดท้ายคือจุดจบของพรรคการเมือง หรือที่เราอาจจะเรียกมันว่าวงจรชีวิตของพรรคการเมืองก็ได้ครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทกันเลยดีกว่า ด่านแรกสุดก็คือการก่อตั้งพรรคการเมืองนั่นเองครับ คือกระบวนการมันก็ชัดเจนตามกฎหมายเลยนะครับ เริ่มจาก หนึ่ง. ต้องไปหาพรรคพวกก่อนเลย คนที่คิดเหมือนเหมือนๆกัน จากนั้นก็มาประชุมกันครับ เพื่อกำหนดชื่อพรรคนโยบาย ข้อบังคับต่างๆ ต่อด้วยการเรียกทีมผู้บริหารชุดแรก และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ รวบรวมเอกสารทั้งหมดนี่แหละครับ ไปยื่นขอจดทะเบียนกับกกต ด่านแรกที่ต้องผ่านให้ได้เลยนะ คือเรื่องคนครับ กฎหมายเขากำหนดไว้เลยว่าต้องมีผู้ร่วมก่อตั้ง อย่างน้อย ห้าร้อย คน ใช่ครับ ห้าร้อย คน เพื่อให้แน่ใจว่าพรรคนี้มีฐานสนับสนุนที่เพียงพอจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่กลุ่มเล็ก ๆ ที่ตั้งกันขึ้นมาเล่น ๆ มีคนแล้วก็ต้องมีเงินด้วยครับ ต้องมีเงินทุนประเดิม หนึ่ง ล้านบาทถ้วนครับ แล้วเงินก้อนนี้เนี่ยไม่ใช่มาจากคนคนเดียวนะครับ แต่ต้องมาจากผู้ร่วมก่อตั้งทุกคนช่วยกันลงขัน ซึ่งมันก็โชว์ให้เห็นเลยว่า เออพรรคนี้เขาจริงจังนะ มีความพร้อมที่จะทำงานจริง ๆ จะเห็นได้ว่ากฎเกณฑ์ในช่วงเริ่มต้นนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวคัดกรองเลยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าพรรคการเมืองที่กำลังจะเกิดใหม่เนี่ยมีความพร้อมจริง ๆ ทั้งคน ทั้งเงินทุน เพื่อที่จะได้เป็นสถาบันการเมืองที่แข็งแรงทำงานเพื่อส่วนรวมได้จริงจังครับ เอาละครับ พอจดทะเบียนผ่านฉลุยแล้ว ก็ยังไม่จบนะครับ ทีนี้มาถึงช่วงของการดำเนินงาน และก็ต้องเติบโตต่อไป ซึ่งก็แน่นอนว่ามีกฎเกณฑ์ควบคุมอยู่เหมือนกัน ตามมาตรา สามสิบสาม เลยนะครับพรรคการเมืองมีภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จตามกฎหมาย ไม่ใช่แค่ตั้งแล้วก็จบ คือภายใน หนึ่ง ปีแรกเนี่ยนะครับ ต้องหาสมาชิกให้ได้อย่างน้อย ห้าพัน คน และพอครบ สี่ ปี ตัวเลขต้องขยับไปที่ หมื่น คน ยังไม่พอนะครับ ต้องจัดตั้งสาขาพรรคให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคด้วย อย่างน้อยภาคละ หนึ่ง สาขา ก็เพื่อให้พรรคเป็นของคนทั้งประเทศอย่างแท้จริงนั่นแหละครับ นอกจากเรื่องการเลือกตั้งแล้วเนี่ย กฎหมายยังกำหนดให้พรรคการเมืองต้องทำหน้าที่เป็นเหมือนสถาบันทางพลเมืองด้วยนะครับ โดยในแต่ละปีจะต้องจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมประชาธิปไตย ชวนประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม และสร้างความสามัคคีในชาติ นี่คือหน้าที่ที่ต้องทำตลอดทั้งปีเลยนะ ไม่ใช่แค่ทำตอนใกล้เลือกตั้ง และนี่คือหัวใจสำคัญข้อหนึ่งเลยครับ คือเรื่องความเป็นอิสระของพรรค กฎหมายข้อนี้เขียนไว้ชัดเจนเลยเพื่อป้องกัน นายทุนหรือผู้มีอิทธิพลที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเข้ามาครอบงำการตัดสินใจ พูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือ การไม่ให้มีใครมาสั่งซ้ายหันขวาหันได้นั่นแหละครับ เพื่อให้พรรคเป็นของสมาชิกทุกคนจริง ๆ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง มาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนเข้ามาอีกนิดนึงครับ นั่นก็คือรายชื่อผู้สมัครที่เราเห็นในบัตรเลือกตั้งเนี่ยเขาคัดเลือกกันมายังไง คือในกฎหมายเนี่ยเขาวางระบบไว้คล้ายๆ กับการทำ primary vote เลยนะครับ ซึ่งก็คือการให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการคัดเลือกผู้สมัครด้วย กระบวนการมันก็คือ ส่วนกลางจะส่งรายชื่อผู้ที่สนใจลงสมัครกลับไปให้สมาชิกในพื้นที่ได้แสดงความคิดเห็นกันก่อน แล้วสุดท้ายกรรมการบริหารพรรคถึงจะตัดสินใจ โดยเอาความเห็นของสมาชิกในพื้นที่มาประกอบด้วย ก็ถือเป็นการให้ความสำคัญกับเสียงของคนในท้องถิ่นมากๆเลยนะครับ
เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องที่อืมค่อนข้างละเอียดอ่อนแต่ก็สำคัญสุดๆเลย นั่นก็คือเรื่องเงินครับ กฎหมายในส่วนนี้จะเน้นเรื่องความโปร่งใสเป็นหัวใจหลักเลย
แล้วพรรคการเมืองเขาจะหารายได้มาจากไหนได้บ้าง กฎหมายเขาก็กำหนดช่องทางไว้ชัดเจนเลยครับ ว่ามีหลายทาง ตั้งแต่ค่าบำรุงสมาชิก เงินบริจาค เงินอุดหนุนจากรัฐ ไปจนถึงการจัดกิจกรรมระดมทุนครับ นี่คือตัวเลขที่สำคัญมาก ๆ ครับ กฎหมายกำหนดเพดานการบริจาคของคนธรรมดาไว้ที่ไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อพรรคต่อปี ซึ่งเป็นมาตรการสำคัญเลยนะที่เขาออกแบบมาเพื่อจำกัดอิทธิพลทางการเงินของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่ให้มีมากเกินไปจนครอบงำพรรคการเมืองได้ นอกจากการจำกัดวงเงินแล้ว กฎหมายยังลิสต์ไว้ชัดๆเลยว่า ใครบ้างที่ห้ามบริจาคให้พรรคการเมือง ซึ่งหลักๆ เลยก็คือเพื่อป้องกันอิทธิพลจากต่างชาติ แล้วก็ป้องกันการใช้เงินของรัฐเพื่อประโยชน์ทางการเมืองนั่นเองครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของวงจรชีวิตพรรคการเมืองกันแล้วนะครับ นั่นก็คือการสิ้นสุดลง ซึ่งกฎหมายก็ได้กำหนดทางออกไว้ สอง รูปแบบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ และนี่คือภาพที่แสดงความแตกต่างได้ชัดเจนมากครับ การสิ้นสภาพเนี่ยเปรียบเสมือนการปิดตัวลง เพราะไม่สามารถทำตามเงื่อนไขพื้นฐานได้ อาจจะเพราะมีสมาชิกไม่ครบ หรือไม่ได้ส่งคนลงเลือกตั้งเลย ในขณะที่การถูกยุบเนี่ยมันคือบทลงโทษครับสำหรับการกระทำความผิดที่ร้ายแรงต่อกฎหมายและรัฐธรรมนูญ ซึ่งแน่นอนว่าผลที่ตามมาก็จะรุนแรงแตกต่างกันมาก หลังจากที่เราได้เห็นกฎกติกาที่ควบคุมพรรคการเมืองทั้งหมดแล้วคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ กรอบกติกาที่เข้มงวดเหล่านี้ มันช่วยสร้างพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันที่เข้มแข็งและโปร่งใสได้จริง หรือกลับกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้พรรคเล็ก ๆ หรือกลุ่มการเมืองใหม่ๆ เติบโตได้ยากกันแน่ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ